ในพุทธศาสนาน้ำหมายถึงความบริสุทธิ์ ความชัดเจนและการไหล คุณภาพที่จำเป็นในการเดินน้ำถูกมองว่าเป็นธนูและท่าทางของการป้องกันต่อร่างกายซึ่งถือว่าเป็นวัดของจิตใจและจิต โดยชุ่มชื้นร่างกายด้วยน้ำ เราจะบำรุงไม่เพียงแต่สุขภาพร่างกายของเรา แต่ยังบำรุงเส้น หนึ่งในเสาหลักสำคัญของพระพุทธศาสนาคือความคิดของการพึ่งพาซึ่งกันและกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งมีการเชื่อมต่ออย่างประณีตกับแต่ละอื่นๆ เตือนว่าตัวเลือกของเราไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อตัวเอง แต่ยังก้องกับผู้อื่น และจักรวาลรอบตัวเราการดื่มน้ำอย่างมีสติทำให้เราสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการเชื่อมต่อโครงข่ายนี้ และกระตุ้นให้เราดูแล ไม่เพียงแต่ของตัวเองแต่ยังของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ก็จากนี้การปฏิบัติของสติที่เรียกว่าสติมีบทบาทสำคัญในปรัชญาพุทธศาสนา น้ำดื่มสามารถเป็นโอกาสที่จะเชื่อมต่อกับช่วงเวลาปัจจุบันโดยมุ่งเน้นอย่างเต็มที่ในการดำเนินการของการดื่มความรู้สึกอร่อยของน้ำที่ไหลลงลำคอของคุณรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และความสอดคล้องของของเหลวที่มีค่านี้โดยมุ่งเน้นไปที่ช่วงเวลาปัจจุบันเราสามารถสร้างกลิ่นอายของความเงียบสงบและความ จากจุดทางกายภาพในมุมมองของปริมาณน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาสุขภาพของสิ่งน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับสุขภาพของร่างกายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการทำงานที่เหมะอยู่อย่างดีไฮเดรตเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้แน่ใจว่าสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ช่วยให้การทำงาน ยิ่งไปกว่านั้นในพุทธศาสนาความสำคัญของการดูแลและความสมดุลในทุกด้านของการดำรงการดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมเป็นตัวอย่างที่สำคัญของความสมดุล ป้องกันการคายน้ำและน้ำพืชพร้อมที่จะดับความกระหายของเราจะต้องเก็บรักษาไว้อย่างระมัดระวังชื่นชมด้วยคอเราไม่ควรเสียทรัพยากรที่มีค่าของพวกเขาเป็นความขาดแคลนของพวกเขาสามารถเป็นการดื่มน้ำมีบทบาทสำคัญในการเดินทางทางจิตวิญญาณของชาวพุทธร่วมกันนำข้อได้เปรียบที่โดยดับความกระหายของเราด้วยน้ำ เราจะไม่เพียงแต่ความชุ่มชื้นในร่างกายของเรา แต่ยัดการกระทำที่เรียบง่ายนี้เป็นความลับที่จะไปถึงระดับใหม่ของความสามัคคีความคมชัดและก่อความจริงที่น้อยรู้แต่ที่สมบูรณ์สามารถเปลี่ยนการรับรู้ของเราของความเป็นจริงขอให้เราด้วยความเคารพและเกรงกลัวลิ้มรสน้ำที่นำเสนอแก่เราโดยตระหนักถึงความสำ ในพุทธศาสนาความสำคัญของการพึ่งพาซึ่งกันและกันของปรากฏการณ์ทั้งหมดและความเข้าในสถานการณ์นี้ไม่กินน้ำอย่างถูกต้องสามารถกลายเป็นรูปแบบของการปฏิเสธการเชื่อมต่อน้ำไม่ได้เป็นเพียงสิ่งจำเป็นเพื่อความอยู่รอดแต่แสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงลึกลับที่รวม ขาดการดูแลในความชุ่มชื้นอาจเป็นสัญญาณที่น่ากลัวของการตัดการเชื่อมต่อกับร่างกายของในพุทธศาสนา การปฏิบัติของสติเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาชีวิตที่สมดุลและความเห็นอกเห็นใจ ไม่สังเกตเห็นความกระหายของเราและไม่ดับมันสามารถเปิดเผยตัดการเชื่อมต่อกับร่างอก นอกจากนี้ในพุทธศาสนาปริมาณที่พอเหมาะถือว่าเป็นหลักการพื้นฐานสำหรับการแสไม่คำนึงถึงความสำคัญของการดื่มน้ำสามารถมีผลกระทบที่เป็นอันตรายมาก ทั้งถ้าเรากินนอกการคายน้ำสามารถทำให้เกิดความหลากหลายของภาวะแทรกซ้อนสุขภาพ จากอาการปวดหัดแต่สิ่งที่รบกวนมากยิ่งขึ้นเป็นผลกระทบเชิงลบที่จะสามารถมีความชัดเจนทางจิตโดยตรงที่ท้อ ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งคือแนวคิดทางพุทธศาสนาเรื่องความเมตตาซึ่งตอกย้ำถึงความเร่งด่วนของการปกป้องตนเองไม่เพียงแต่ยังรวมถึงคนรอบข้างด้วย โดยละเลยความสำคัญของการดื่มน้ำเราไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราเองแขกแคลนน้ำมีอำนาจที่จะอ่อนตัวลงร่างกายของเราทำให้เราไม่สามารถที่จะให้ความชั่ว ความไม่แน่นอนของทุกสิ่งและความเร่งด่วนของการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับความเข้าใจนี้การละเลยความสำคัญของน้ำดื่มสามารถนำไปสู่ความทุกข์ทรมานที่ไม่จำเป็นอุปสรรคต่อเส้นทางพุทธศาสนาของการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานโดยการทำความเข้าใจไม่เที่ยงของการดำรงอยู่ มอสำคัญของน้ำดื่มเป็นในผ่านหลักการของตนเตือนของผลกระทบที่เป็นอันตรายที่เป็นไปได้ขอ ความสามารถของเราที่จะปฏิบัติตามหลักการทางพุทธศาสนาของการพึ่งพาซึ่งกันและกัน สติ หนึ่งในเสาหลักพื้นฐานของพระพุทธศาสนาอยู่ในแนวคิดของการพึ่งพาซึ่งกันและกัน ซึ่งได้รับการสอนว่าปรากฏการณ์ทั้งหมดเป็นพันความสัมพันธะและออกแรงอิทธิพลซึ่งกันและกันในสถานการณ์นี้การบริโภคน้ำเพื่อรักษาโรคสามารถตีความได้ว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญพอน้ำเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าการทำงานที่ถูกต้องของทุกระบบของร่างกายและสามารถ ในพุทธศาสนาการปฏิบัติของสติเป็นที่เคารพนับถือเป็นวิธีการพัฒนาความตระหนักที่รุนแรงของเมื่อเราดื่มน้ำด้วยความสนใจเต็มรูปแบบ เราจะสามารถที่จะดำน้ำลึกเข้าไปในความรู้สึกทอความรู้สึกของน้ำสัมผัสริมฝีปากของคุณอุณหภูมิของน้ำรสชาติและความรู้สึกเหลือเชื่อของคอวโดยมุ่งเน้นความสนใจของเราในการกระทำที่เรียบง่ายของการดื่มน้ำเราสามารถปลุกไอ ในพุทธศาสนาการดูแลใช้เวลาในบทบาทสำคัญเป็นหลักการพื้นฐานเพิ่มสัมผัสของใจจดใจจะนี้หมายถึงการค้นพบความสมดุลที่สำคัญในทุกด้านของชีวิตรวมทั้งความชุ่มชื้นที่เหมาะสมการบริโภคน้ำมากเกินไปอาจทำให้เกิดการโอเวอร์โหลดในอวัยวะของร่างกายส่งผลให้บนมืออื่นๆ การขาดการบริโภคน้ำเพียงพอสามารถนำไปสู่การขายน้ำและภาวะแทรกซ้อนต่อให้ความสนใจกับสัญญาณของร่างกายของคุณ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะใช้น้ำอย่างรอบคอบโดยคำนึงถึงความต้องการที่ไม่ซ้ำกันของสิ่ง องค์ประกอบสำคัญที่ต้องพิจารณาคือความจริงที่ซ่อนอยู่ในแรงจูงใจของเราในพุทธศาสนาความตั้งใจถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของกฎหมายไม่ยอมรับการก่อนน้ำดื่มเพื่อวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมการรักษาและความเป็นอยู่ที่ดีสามารถเป็นกุญแจสำความสำคัญเท่าเทียมกันคือการรักษาทัศนคติของความกตัญญูและชื่นชมน้ำที่เราดื่มเช่นนี้สา ในพุทธศาสนาความเร่งด่วนของการพัฒนาจิตใจที่ชัดเจนและสมดุลจะเน้นเป็นองค์ประกอบพื้นน้ำดื่มเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการส่งเสริมความชัดเจนทางจิตมั่นใจว่าร่างกายจะชุ่มชื้นและการจิตใจที่ชัดเจนและสมดุลเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการกับความท้าทายของชีวิตอย่างสงบและ แม้จะมีความจริงที่ว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้ให้สูตรที่แน่นอนสำหรับการบ่มโรคคำสอนและปรัชญาสามารถเปิดเผยความลับเกี่ยวกับวิธีที่ถูกต้องในการดื่มน้ำเพื่อให้บรรลุการรักษาและความสมบูรณ์ของการเป็น โดยการนำการปฏิบัติของสติความสมดุลและการเพาะปลูกของความตั้งใจในเชิงบวกเราส์ ตอนนี้คุณอยู่ในการควบคุมของเรื่องราวของคุณอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นเพียงผู้ชมเท่านั้นแสดงความคิดเห็นด้านล่างวิดีโอนี้ระบุว่าคุณเป็นชาวพุทธและรอที่จะดูว่าใครจะโต้ตอบกับคุณ อย่าลืมที่จะสมัครเป็นสมาชิกช่องทางเพื่อที่จะไม่พลาดใดๆของบทเรียนที่มีค่าที่ผมเร็วๆนี้จะสอนในความเห็นที่อึมครึมของวิดีโอนี้ฉันได้ฝากคู่มือที่ขาดไม่ได้ที่ได้นำฉันไปสู่การเดินทางของกาคำตอบทั้งหมดที่คุณกำลังมองหาอยู่ที่นั่นรอคุณอยู่อย่าลังเลอีกต่อไปเป็นชาวพุทธแน่นอนก่อนที่มันจะสายเกินไป